มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เราจะทำยังไงให้มีเงินเข้าพอร์ตหุ้นเติบโตของเราได้ทุกวัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องขายหุ้นเหล่านั้นทิ้งไปเลย วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ กับกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆจาก TappAlpha ใช่เลยครับ นี่คือโจทย์ใหญ่ของนักลงทุนหลาย ๆ คนเลย คือเราอยากได้ทั้งสองอย่างใช่ไหมครับ อยากได้เงินสดเข้ากระเป๋าสม่ำเสมอ แต่ก็ไม่อยากพลาดโอกาสตอนที่ตลาดมันวิ่งขึ้นไปไกล ๆ เหมือนกัน และเพื่อแก้ปัญหานี้แหละครับ TappAlpha เขาก็เลยออกแบบกลยุทธ์ตัวหนึ่งขึ้นมา ที่เรียกว่ากลยุทธ์สร้างรายได้รายวัน ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของกองทุนเขาเลยก็ว่าได้ เป็นมุมมองที่เอาของเก่ามาเล่าใหม่ได้น่าสนใจมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กลยุทธ์การลงทุนแบบคลาสสิกเลย ที่ปกติอาจจะต้องทำเอง แต่คราวนี้เนี่ย TappAlpha เขาเอาเทคโนโลยีฟินเทคเข้ามาช่วยทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็นระบบอัตโนมัติทำงานทุกวันเป๊ะๆตามกฎที่ตั้งไว้เลย นี่แหละครับคือแกนหลักของเขา และไอ้เครื่องมือที่เขาใช้ขับเคลื่อนกลยุทธ์นี้ มันเรียกว่า Zero D T E Options โอเค ชื่ออาจจะดูเทคนิคหน่อยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วคอนเซปต์มันง่ายนิดเดียว มันก็คือออปชันที่เปิดปุ๊บหมดอายุภายในวันนั้นเลย เพื่ออะไรล่ะเหรอครับ ก็เพื่อเก็บค่าเสื่อมเวลาของมันให้ได้เร็วที่สุดยังไงล่ะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันทำงานยังไงแบบเป็น step step นะครับ ง่ายๆเลย สาม ขั้นตอน อย่างแรกเลยกองทุนก็จะเข้าไปถือ E T F ของดัชนีตลาดใหญ่ ๆ ไว้ก่อน อย่าง S and P ห้าร้อย หรือ Nasdaq ร้อย จากนั้นทุกเช้าเลยนะครับ ระบบอัตโนมัติก็จะทำการขาย call options ที่เรียกว่า out of the money และสุดท้ายเป้าหมายก็คือการเก็บค่าพรีเมียมจากออปชันพวกนั้นเข้ามาเป็นรายได้ทุกวันทุกวันเลยครับ ในขณะเดียวกันก็ยังเปิดโอกาสให้พอร์ตเราโตไปพร้อมกับตลาดได้อยู่ ถ้าจะให้สรุปแบบสั้นๆเลยนะฮะ มันก็คือการเอากลยุทธ์ covered call ที่นักลงทุนรุ่นเก่าเขาใช้กันมานานแล้วเนี่ย มาอัปเกรดใหม่ ใส่เทคโนโลยีเข้าไปทำให้มันทำงานเองได้ทุกวัน เป็นเวอร์ชั่นที่ทันสมัยขึ้นมาก แล้วทำไมต้องทำทุกวัน มันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ ก็เพราะว่าการทำแบบนี้มันจะรีดประโยชน์จากการเสื่อมค่าของเวลาออกมาได้เต็มที่ที่สุด แล้วก็ยังช่วยลดความเสี่ยงที่ต้องถือ position ข้ามคืนด้วย และที่สำคัญที่สุดเลย คือการสร้างกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอทำให้พอร์ตมีความยืดหยุ่นสูง พร้อมรับมือกับตลาดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลา โอเค พอเราเห็นภาพกลยุทธ์หลักของเขาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า TappAlpha เขาเอาคอนเซปต์เดียวกันเนี่ยไปสร้างเป็นกองทุนจริง ๆ บนตลาดใหญ่ ๆ สอง แห่งได้ยังไง เขาไม่ได้ไปเลือกหุ้นรายตัวให้มันวุ่นวายนะครับ แต่เลือกที่จะไปผูกกับดัชนีที่คนทั้งโลกรู้จักกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือ S and P ห้าร้อย กับ Nasdaq ร้อย ข้อดีก็คือมันเข้าใจง่าย ตามติดง่ายไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรซับซ้อนเลย ผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยออกมาเป็น สอง กองทุนหลักเนี่ยแหละครับ ตัวแรกคือ T S P Y อันนี้จะอิงกับดัชนี S and P ห้าร้อย ก็คือภาพรวมตลาดหุ้นอเมริกาทั้งหมด ส่วนอีกตัว T D A Q อันนี้จะเน้นไปที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในดัชนี Nasdaq ร้อย โดยเฉพาะเลย คำถามคือแล้วมัน work จริงไหม เราลองไปดูข้อมูลผลการดำเนินงานย้อนหลังของตัว T X K NASDAQ ร้อย กันหน่อยดีกว่าครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง ดูจากกราฟแท่งนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าในช่วง สี่ เดือนแรกเนี่ย ผลตอบแทนรวมของ TDAX เนี่ย โห แทบจะเท่ากับตัวดัชนี NASDAQ ร้อย เลย ซึ่งมันบอกอะไรเรา มันบอกเราว่า เฮ้ย กลยุทธ์เนี้ยมันสร้างรายได้เข้ามาได้จริง ๆ นะ โดยที่ไม่ได้ทำให้เราตกรถ ไม่ได้พลาดโอกาสการเติบโตของตลาดหลักไปเลย แต่ก็ต้องย้ำกันตรงนี้เหมือนเดิมนะครับว่านี่คือข้อมูลในอดีตเท่านั้นนะฮะ มันไม่ได้การันตีว่าอนาคตต้องเป็นแบบนี้เป๊ะๆ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผลตอบแทนมันขึ้นขึ้นลงลงได้เสมอ อ่ะ นอกจากกองทุนหลักที่ว่าไปแล้วเนี่ย TappAlpha เขามีอีกซีรีส์หนึ่งด้วยสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันหวือหวากว่านี้อีกหน่อย รับความเสี่ยงได้มากขึ้น เพื่อลุ้นผลตอบแทนที่สูงขึ้น และความแตกต่างที่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเลขตัวนี้เลยครับ หนึ่งจุดสาม เท่า เอ๊ะ และ หนึ่งจุดสาม เท่ามันคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ คืออย่างนี้นะครับ ตัวซีรีส์ จี แอล ทู Lift เนี่ยเขาใช้กลยุทธ์หลักเหมือนกับตัว Core Plus เป๊ะๆเลย แต่มีอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือการใช้ leverage เข้ามาช่วยนิดหน่อยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆก็คือเหมือนมีเงินมาช่วยลงทุนเพิ่ม เพื่อให้เป้าหมายผลตอบแทนรายวัน มันขยับขึ้นไปเป็นประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่าของกองทุนหลักนั่นเองครับ แต่คำว่าแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ leverage เนี่ยมันเป็นเหมือนดาบสองคม ขาขึ้นมันก็ช่วยให้เราไปได้ไกลขึ้น แต่ถ้าเป็นขาลงมันก็จะขยายผลขาดทุนให้หนักขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นซีรีส์นี้จะเหมาะกับนักลงทุนที่เข้าใจ และรับความผันผวนที่สูงปรี๊ดได้จริง ๆ เท่านั้นนะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เรารู้จักทั้งกลยุทธ์ Core Plus และก็ T Square Lift Mail แล้ว เราลองเอามันมาประกอบร่างกันดู จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดของกองทุนจาก TappAlpha เลย นี่เลยครับ เราสรุปออกมาเป็นตารางสองคูณสองแบบนี้ได้เลยง่ายมากๆ แกนตั้งก็คือจะเลือกลงทุนในตลาดไหน ระหว่าง S&P ห้าร้อย หรือ NASDAQ ร้อย ส่วนแกนนอนก็คือจะเลือกระดับความเสี่ยงแบบไหน แบบ Core Plus ธรรมดา หรือจะเอาแบบ ที ทู Lift ที่มี leverage เพิ่มเข้ามา เห็นไหมครับ พอเรามีกรอบแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เลือกกองทุนได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แค่ถามตัวเอง สองคำถาม หนึ่ง. สนใจตลาดไหน สอง. รับความเสี่ยงได้แค่ไหน แค่นี้ก็เจอกองทุนที่ใช่แล้วครับ และทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับว่า หรือว่าไอแนวทางการสร้างรายได้จากออปชันแบบรายวันเนี้ยมันกำลังจะกลายเป็นเงินปันผลแห่งโลกยุคใหม่หรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าสนใจ และน่าจะต้องติดตามดูกันต่อไปในโลกการลงทุนครับ